สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ TikTok ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวลือว่า PSG วางแผนที่จะย้ายลูกชายของท็อตแนมท่ามกลางความสนใจของเรอัลมาดริด ซน เฮือง-มินได้รับความสนใจจากปารีสและเรอัลมาดริด โดยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความตั้งใจของเมสซี่และเอ็มบัปเป้ ปารีสกำลังชั่งน้ำหนักตัวเลือกกองหน้าของพวกเขา เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเมสซี่ เมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เมสซี่เลือกเวลาคุยเรื่องอนาคตของเขากับสโมสรและทีมชาติไปจนกว่าจะจบฟุตบอลโลกที่จะมาถึงนี้ แชมเปี้ยนส์ลีกชาวฝรั่งเศสยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้ ซึ่งตกเป็นประเด็นของการเก็งกำไรอย่างต่อเนื่อง แม้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2568 ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้นะคะ และยังมีข่าวออกมาว่า PSG ชั่งน้ำหนักการเคลื่อนไหวของซน เฮือง-มิน ที่ปารีสกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวของซน เฮือง-มิน กองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตามรายงานของเอลนาวซิอองนาว ประธานของเปแอสเซ่จะพยายามพูดคุยกับซน เฮือง-มิน ในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งเขาได้รับเลือกจากประเทศของเขา ถึงแม้ว่าเบ้าตาจะแตกเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนก็ตาม รายงานว่าเรอัลมาดริดเคยให้ความสนใจในตัวของซน เฮือง-มิน แต่ท่านประธานสโมสรเปเรสได้ไปตามขอราคา 80 ล้านยูโรสำหรับนักเตะวัย 30 ปีรายนี้นะคะสำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของแคร์ลูกหนังด้วยนะคะ แคร์ลูกหนังก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้แคร์ลูกหนังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ